วันนี้
สวัสดีค่ะหนูช่องกัด
การการแฟมิลี่
ลี่นะคะ แล้วก็มารีวิวลูกเยลลี่ลูกกระตากันนะคะ
เจนี่นะคุณจะ
ไม่ก่อนหน้าสองมันจะเป็นอย่างนี้กันโชว์ให้ท่านผู้ชมดูก่อน
นี่ครับ นี่
จริงๆมันจะมีสีแดง สีเขียว สีฟ้า สีเหลือง แต่มันมีแค่สีเหลืองกันก็เลยเอามา
สีขาว เนี่ยครับทุกคนผมมาได้แล้ว
หนึ่ง
มันนิ่มมากเลยครับ
นิ่มมากเลยค่ะทุกคนอยากให้ทุกคนจับอ่ะ
นั่นจะหนูจะแกะแกะกัดกินก่อน
หนึ่งสอง
กินก่อน
อืมทุกคน
ทุกคนดูนี่นะผมผมก็จะเป็นเหมือนกันแล้วแป๊บผมขอบีบมา
เปรี้ยวด้วยค่ะทุกคน
อืม
ค่ะทุกคนไส้มันออกมาด้วย
เนี่ย คน อุ้ย
อ่ะทำอะไรอ่ะ แป๊บนึงแป๊บนึงนะคะ เนี่ยค่ะทุกคนมันก็จะเป็นแบบนี้นะคะ อืม
ไหนเจ๊ขอเอาเจ้าไหนเจ๊ไป
อร่อย เนี่ยค่ะทุกคนเราจะกินหมดใช่ไหมหนึ่งสองห้า
อืม
อืม
อืมอร่อยครับ
เปรี้ยวมาก
เปรี้ยวครับทุกคน
ไม่โกหกไม่โยกตาไม่โกหก หวานหวานเปรี้ยว ข้าวหวานก็แบบประมาณกลางๆแล้วก็ เปรี้ยวนี่โหอันดับร้อยเลยค่ะ
อันนี้ไม่ได้ล้อเล่นนะครับ
ที่มา
อืม
ขอลองชิม อี ไม่ถูกปาก จะลองหน่อย บ๊ายบายค่ะทุกคนปู